สวัสดีค่ะ ครูตุ้มคนท่าตูมวันนี้จะพาทุกคนมาดูการทอเสื่อกกของชาวบ้านน้ำคำโนนแดงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกกที่เขาเอามาจากหนองน้ำนะคะ แล้วก็เอามา ทำเป็นเส้นเล็กๆนะคะแล้วก็ตากแล้วก็ย้อมสีนะคะ ตอนนี้ ชาวบ้านเขากำลังทำทอกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้องใช้คนทอสองคนนะคนหนึ่งเป็นคนแย่อีกคนหนึ่งเป็นคนทอนะคะนี่ค่ะ ค่ะนี่เรามาดู นะ ที่เขาทอใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ นี่คือค่ะ จะเป็นลวดลายต่างๆ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการทำให้มันเป็นลวดลายแบบไหนนะคะ นี่คือผืนที่สำเร็จแล้วนะคะ ผืนนี้ จะขายในราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กว่าจะทอออกมาได้เป็นผืนใช้เวลาผืนหนึ่งกี่ชั่วโมงคะยายสมาน
ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง
ผืนละหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่ว่า ฝีมือการทอของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า คนแย่กับคนทออสอดเข้าไปเซียนขนาดไหนนะคะ ต้องใช้เวลาในการทอนะคะ กว่าแล้วกว่าจะมา ดึงเส้น นี่ค่ะ เส้นได้เส้นเชือกอีกนะคะ ใช้เวลาในการทออ่ะรวมๆแล้วประมาณผืนละสองชั่วโมงนะคะ ในการทอแต่ละครั้ง ใครสนใจก็มาติดต่อแล้วก็ ซื้อได้นะคะที่บ้านน้ำคำโนนแดงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ